ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและคู่ที่เราจะไปเจาะลึกกันนั่นคือเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมถือว่าเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าติดตามรับชมเป็นอย่างมากอีกด้วยนะครับ เพราะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลเจอกับเวสต์แฮมมาแล้ว 2 ครั้ง ซึ่งอาร์เซนอลยังไม่เคยเอาชนะเวสต์แฮมได้เลย แถมยังเป็นการแพ้ถึง 2 เกมอีกด้วย เกมแรกเนี่ยเจอกันในฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับ เกมนั้นเนี่ยอาร์เซนอลบุกไปแพ้เวสต์แฮม3-1 ที่ลอนดอนสเตเดียม แล้วก็เจอกันในพรีเมียร์ลีกซึ่งอาร์เซนอลเล่นในเอมิเรตสเตเดียมด้วยนะครับ แต่ว่าเปิดบ้านเนี่ยแพ้ให้กับเวสต์แฮมไป0-2 ซึ่ง 2 เกมเนี่ยบอกได้เลยว่ารูปเกมไม่ต่างกันเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่แพ้ตลอด เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าจะได้รับบทเรียนอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะสามารถเอาชนะเวสต์แฮมได้ไหมนะครับ เพราะงั้นเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ และแน่นอนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมสำคัญของอาร์เซนอลด้วย เพราะว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมี 3 ทีมที่กำลังลุ้นแชมป์กันอยู่ในตอนนี้ แน่นอนว่าเต็งหนึ่งคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาอยู่อันดับ 2 แต่ว่าแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ ส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับ 3 ของตารางนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปเป็น 66.2% แล้วนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย 26.1% ส่วนอาร์เซนอลมีเปอร์เซ็นต์จะเป็นแชมป์อยู่ที่ 7.4% นะครับ ส่วนพวกวิลล่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอตัดเหลือแค่ 3 ทีมแล้วกันนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยในเกมนี้อย่างที่บอกไปว่านี่คือเกมที่สำคัญมากๆของพวกเขานะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเปอร์เซ็นต์การเป็นแชมป์ของอาร์เซนอลเนี่ยแม่งต่ำที่สุด ถ้าเกิดว่ายังมีสะดุดอีกนะครับ ถ้าอาร์เซนอลเกิดสะดุดอีกสักเกมเนี่ยไม่ใช่เป็นเกมใหญ่นะครับ เป็นเกมที่ควรเก็บแต้มได้ และยังสะดุดอีกเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าน่าจะโดนตัดออกจากสารระบบจนได้นะครับ เกมที่ผ่านมาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก็จริงนะครับ สามารถเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ทำให้เส้นทางในการลุ้นแชมป์เนี่ยกลับมาอยู่ในวงโคจรอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าชนะลิเวอร์พูลได้แต่มาพลาดในเกมง่ายๆ อย่างนี้สุดท้ายก็ต้องหลุดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้อาร์เซนอลไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ นอกจากคำว่าชนะเท่านั้น ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยแวะเวียนกันเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ขอเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ ตั้งแต่คืนวันเสาร์เนี่ยโอ้โห ก็เปิดหัวด้วยคู่ที่น่าดูมากๆนะครับ นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นเต็งหนึ่งเนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในเวลาทุ่มครึ่ง ส่วนในเวลา4ทุ่มมีวูฟเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ฟูลแลมเจอกับบรอนมัส สเปอร์เจอกับไบรตัน ลูตันเจอกับเชฟยู ลิเวอร์พูลเจอกับเบิร์นลีย์ ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งมีฟอเรสต์เจอกับนิวคาสเซิล ส่วนในวันอาทิตย์นะครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ซึ่งคู่นี้เดี๋ยวเราก็จะมาพรีวิวกัน ส่วนในเวลา5ทุ่มครึ่งเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับแมนยูไนเต็ด ส่วนในวันจันทร์นะครับดึกของคืนวันจันทร์เนี่ยเวลาตี 3มีพาเลซเจอกับเชลซี ไปต่อกันที่ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับ อันดับ 1 เป็นลิเวอร์พูล 23 เกมมี 51 คะแนน อันดับ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ 22 เกมมี 49 คะแนน อันดับ 3 เป็นอาร์เซนอล 23 เกมมี 49 คะแนนเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยน้อยกว่านะครับ อันดับ 4 เนี่ยเป็นแอสตันวิลล่า 23 เกมมี 46 คะแนน อันดับ 5 เป็นสเปอร์ 23 เกมมี 44 คะแนน ก็ชัดเจนนะครับว่า 3 ทีมบนเนี่ย 1 2 3 ก็น่าจะต้องเบียดลุ้นแชมป์กัน เพราะฉะนั้นทุกเกมหลังจากนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ไปที่พรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมที่ 24 ของซีซั่นเวสต์แฮมจะเปิดลอนดอนสเตเดียมรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้เวลา 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ปัจจุบันเวสต์แฮมอยู่อันดับ 7 ของตารางส่วนอาร์เซนอลอันดับ 3 เวสต์แฮมชนะ 10 เสมอ 6 และแพ้ 7 เกม อาร์เซนอลชนะ 15 เสมอ 4 และแพ้ 4 เกม ยิงประตูเฉลี่ยต่อเกมเวสต์แฮม 1.57 ส่วนอาร์เซนอล 2.04 เสียประตูเฉลี่ยต่อเกมเวสต์แฮม 1.57 อาร์เซนอล 0.96 เก็บคลีนชีทนะครับเวสต์แฮมเนี่ย 5 เกม ส่วนอาร์เซนอล 8 เกม การสร้างโอกาสเฉลี่ยต่อแมตช์เวสต์แฮม 1.57 ส่วนอาร์เซนอล 2.09 โอ้โห เวสต์แฮมเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมที่แม่งชอบ 1.57 มากๆนะครับ มี 3 ค่าด้วยกันที่ตัวเลขเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ไปต่อกันที่สถิตินะครับเวสต์แฮมกับอาร์เซนอลเจอกันมาแล้วในพรีเมียร์ลีกเนี่ย 55 เกมนะครับเวสต์แฮมเนี่ยชนะ 9 ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชนะ 35 9 เกมของเวสต์แฮมเนี่ยแบ่งเป็นชนะในบ้าน 3 เกม ชนะเกมเยือน 6 เกม เสมอกัน 11 เกมนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย 35 เกม แบ่งเป็นชนะในบ้าน 21 เกมเยือน 14 เรียกว่าสถิติเนี่ยค่อนข้างขมมากๆนะครับสำหรับอาร์เซนอล ไปดูสถิติ 6 เกมหลังสุดที่เจอกันบ้างนะครับ เรียกว่ามันใกล้เคียงกันมากๆนะครับเวสต์แฮมเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 และอาร์เซนอลชนะ 3 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยโอ้โหอาร์เซนอลแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมไป0-2นะครับ แล้วถ้าย้อนกลับไปในซีซั่นเดียวกันนี่แหละนะครับอาร์เซนอลก็บุกไปแพ้เวสต์แฮม3-1 อีกด้วย ถ้านับเฉพาะในบ้านของเวสต์แฮมนะครับ 6 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเวสต์แฮมชนะ 2 เสมอ 2 และอาร์เซนอลชนะ 2 เรียกว่าสถิติช่วงหลังเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ง่ายแน่ๆสำหรับอาร์เซนอล ไปดูฟอร์มกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เวสต์แฮมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มค่อนข้างแย่มากๆนะครับ 6 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ 4 และแพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้กับแมนยูไนเต็ด3-0 ด้วย ซึ่งคู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไรบางอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สกอร์เนี่ยมันอาจจะ 3-0 ก็จริง แต่ว่ารูปเกมเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ มาฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเพิ่งจะมาฟื้นในช่วงหลังนี้เองนะครับ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ย 6 เกมหลังสุดชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับ โดย 3 เกมล่าสุดของอาร์เซนอลก็ชนะรวดทั้งหมดเลย หลังจากกลับมาจากเข้าค่ายที่ดูไบนะครับ ก็ฟอร์มเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ฟอร์มนะครับ เอาจริงเนี่ยการชนะ 3 เกมติดของอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับในยุคนี้ แต่ว่าสิ่งที่แปลกนั่นคือวิธีการเล่น เรียกว่า 3 เกมหลังสุดที่อาร์เซนอลชนะเนี่ยมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนกับช่วงที่อาร์เซนอลแพ้ 3 เกมติด ซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยไปวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูสภาพทีมกันต่อนะครับเวสต์แฮมเนี่ยมีมิเชล อันโตนิโอที่ไม่น่าจะได้ลงแน่นอนในเกมนี้ ส่วนลูคัส ปาเกต้านี่คือตัวสำคัญมากๆของเวสต์แฮมด้วยเช่นกันนะครับ ก็เกมที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลง เกมนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับ แต่ขออย่าให้ได้ลงแล้วกันนะครับสำหรับปาเกต้า ส่วนอาเรโอล่าก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่ง ฝั่งอาร์เซนอลนะครับนักเตะที่ไม่ได้ลงสนามแน่นอนเนี่ยมี 3 คนนะครับ นั่นคือโยเลียน ทิมเบอร์ ฟาบิโอ วิเอร่าและโทมัส ปาเตที่มีข่าวว่ามีอาการบาดเจ็บไปอีกแล้วนะครับ และน่าจะพลาดเกมนี้อย่างแน่นอน ส่วนกาเบรียล เชซุสกับชินเชนโกเนี่ยผมรู้สึกว่าเชซุสมีโอกาสสูงที่จะได้ลงในเกมนี้ แต่ชินเชนโกเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะพลาดนะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าสุดท้ายเนี่ยเจซุสจะได้ลงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเชซุสไม่ได้ลงเนี่ยมันก็จะส่งผลในการจัดทัพของอาร์เซนอลอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเล่นในระบบเดิมที่เจอกับลิเวอร์พูลหรือว่าจะใช้เป็นเอ็ดดี้ นเกเทีย ตรงนี้ก็ต้องรออีกครั้งหนึ่ง ส่วนชินเชนโกที่ไม่ได้ลงเนี่ยก็น่าจะเป็นยาคุบกิวิออที่ลงสนามในเกมนี้ แต่ก็มีหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์กลับมานะครับ นั่นคือโทมิยาสุหลังจากที่ญี่ปุ่นตกรอบเนี่ยก็กลับมาที่แคมป์เรียบร้อยแล้ว และคาดว่าน่าจะพร้อมในเกมนี้ด้วย ก็ไปดู 11 รายชื่อผู้เล่นที่คาดต่อเลยนะครับ ขอเริ่มที่ฝั่งเวสต์แฮมมีอาเรโอล่าเป็นผู้รักษาประตูกองหลังนะครับ มีเอเมอร์สัน อาร์เกิร์ส เกิร์ซูมา แล้วก็กูเฟา ตรงกลาง 2 คนเป็นเอสซัน อาวาเลสกับโทมัสซูเซก 3 ตัวรุกนะครับ มีคอนเนก เจมส์วอร์ดพราว แล้วก็โมเมสกูดุสหน้าเป้าเป็นจาร์ลอดโบเวน ส่วนอาร์เซนอลก็ระบบเดิมนะครับ 4-3-3 มีดาวิดลายาเป็นผู้รักษาประตู กองหลัง 4 คนมีเบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากาเยส และแบ็กซ้ายเป็นกีวีออตรงกลางมีมาติน โอเดกา จอร์จินโย และดิแคนไลท์ ข้างหน้ามีบุกาโยซาก้า คายอาแวตและมาติเนลลี่ ซึ่งเซตนี้เนี่ยคือเซตที่เจอกับลิเวอร์พูลเลย แต่ส่วนตัวเนี่ยผมแอบคิดว่าไม่น่าจะเป็นเซตนี้นะครับ ก็ถ้าจะให้คาดการณ์นะครับผมคิดว่าโอกาสที่จะเป็นโทมิกลับมาเล่นเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับถ้าเกิดว่าเขาฟิตพอที่จะลงนะครับผมคิดว่าโทมิเนี่ยอาจจะได้ลงในเกมนี้ไม่ตำแหน่งแบ็กซ้ายก็แบ็กขวานะครับก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าโทมิไม่ได้ลงเนี่ยก็น่าจะเป็นคิวิออเช่นเดิมนะครับเซตกองหลังก็ไม่น่าจะพลาดจากตรงนี้ส่วนตรงกลางเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมนี้จะใช้มิดฟิลด์ตัวรับแค่ดิแคนไลท์คนเดียวแล้วก็มีตัวรุก2คนเป็นมาตินโอเดกาดกับคายอาเวตในกรณีที่กาเบรียลเชซุสเนี่ยฟิตที่จะลงสนามถ้าเกิดว่าเชซุสไม่ลงสนามนะครับมันก็มีโอกาสสูงที่จะกลับไปเป็นเซตเดิมที่เจอกับลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับก็จะเป็นเซตนี้แหละแต่ฮาเวตเนี่ยกลับไปเล่นในตำแหน่งกองกลางแล้วก็ให้เอ็ดดี้ เอ็นเกเชียเนี่ยลงเป็นหน้าเป้าก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าจะจัดยังไงแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแย่หรือว่ามันจะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าโดยรวมเนี่ยผมก็ยังคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังดูเหนือกว่าเวสต์แฮมอยู่ค่อนข้างเยอะก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนนี้ไปดู top player ของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับ เรตติ้งที่ได้เยอะที่สุดของเวสต์แฮมเนี่ยคือเจมส์วอร์ดพราวนะครับ 7.19 แล้วก็ลูคัส ปาเกต้าโมเมดกูดุสที่ไล่เรียงลงมาส่วนอาร์เซนอลก็บุกโยซาก้า 7.56 ดีแคนไลท์และมาตินโอเดกาประตูที่ยิงได้เยอะที่สุดนะครับของเวสต์แฮมเนี่ยคือจาร์ลอตโบเวนยิงไปแล้ว 11 ลูกนะครับโมฮัมเหม็ดคูดุส 6 ลูกและเจมส์วอร์ดพราว 5 ลูกส่วนอาร์เซนอลเป็นบุกโยซาก้า 8 ลูกทอสซา 5 ลูกและเอนเกเชีย 5 ลูกแอสซิสต์เป็นเจมส์วอร์ดพราวนะครับของเวสต์แฮมเนี่ย 6 ลูกคูฟาว 5 ลูกและปาเกต้า 5 ลูกส่วนของอาร์เซนอลเป็นบุกโยซาก้า 7 ลูกมาตินโอเดกา 3 และกาเบรียลเจซุส 3 นะครับซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยจริงๆซาก้ามีอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับโดนเปลี่ยนตัวออกไปแต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านความฟิตและลงสนามได้ในเกมนี้ถ้าซาก้าเจ็บและไม่ได้ลงเนี่ยบอกเลยว่าสะเทือนแน่นอนนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมนะครับอย่างที่บอกไปว่าปาเกต้าเนี่ยถือว่าเป็นตัวสำคัญของเขานะครับเป็นอันดับ2ที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดในทีมแล้วก็เป็นคนที่แอสซิสต์ไปแล้ว5ลูกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีปาเกต้าเนี่ยก็ถือว่าน่าจะอ่อนลงไปเยอะนะครับสำหรับเวสต์แฮมเราไปดู stat ที่น่าสนใจอย่างอื่นกันบ้างนะครับอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมเนี่ยถือเป็น2ทีมที่ มีการเล่น set piece ที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยต่อให้อาร์เซนอลดีขึ้นมายังไงเนี่ยก็ยังเป็นรองเวสต์แฮมอยู่ดีนะครับเราไปดูค่า XG ในการเล่น set piece นะครับเวสต์แฮมเนี่ยคือทีมอันดับ3ของลีกมีค่า XG อยู่ที่ 9.10 ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมอันดับ4นะครับมีค่า XG ในการเล่น set piece อยู่ที่ 8.95 แต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ได้ประตูจากลูก set piece เนี่ยเยอะที่สุดส่วนเวสต์แฮมเนี่ยได้ไป6ลูกเท่านั้นแต่ถึงยังไงนะครับบอกได้เลยว่าเวสต์แฮมแม่งก็คือทีมที่เล่น set piece ได้อันตรายมากๆที่สุดทีมหนึ่งในลีกอยู่ดีต่อให้อาร์เซนอลเนี่ยพัฒนาขึ้นมายังไงนะครับผมก็ยังรู้สึกว่าแม่งเป็นรองเวสต์แฮมอยู่ดีในเรื่องนี้ก็เกมที่แล้วเนี่ยที่เราแพ้กับเวสต์แฮมนะครับก็โดนลูกเตะมุมเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องกันในเรื่องลูก set piece ให้ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าในแบบ open play เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลยังดีกว่าเวสต์แฮมค่อนข้างเยอะแต่ตลกตรงที่ ค่า XG ของอาร์เซนอล 31.44 ได้ 26 ประตู ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยค่า XG อยู่ที่ 20.87 แต่ได้ 26 ประตูเท่ากับอาร์เซนอลนะครับ โอ้โห เรียกว่าความคมเนี่ยเวสต์แฮมคมมากๆนะครับ โดยเฉพาะพวกโบเว่นกูดุสนะครับ เรียกว่าโอ้โห ยิงเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเข้าเมื่อนั้น ตรงนี้ก็ดูแล้วมันก็แอบขำเหมือนกันนะครับมันยิงเท่ากันเฉยนะครับ อุตส่าห์บุกแทบตาย ก็ไปดูในเรื่องของเกมรับกันบ้างนะครับอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดในลีกอยู่ตอนนี้นะครับ มีค่า XG ในการปล่อยให้คู่แข่งยิงประตูเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ น้อยมากๆ 12.95 เสียไป 15 ประตูนะครับ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยคือทีมอันดับ 2 ที่แย่ที่สุดในเรื่องของเกมรับนะครับ ในการปล่อยให้คู่แข่งยิงประตู แต่ไม่ใช่เป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดนะครับ ก็ถือว่าผู้รักษาประตูของเขาอย่างโอเลโอล่าเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างดีนะครับ จริงๆเนี่ยเขาต้องเสียเยอะกว่านี้ แต่ว่าเป็นเพราะประตูดีมันก็เลยเซฟไว้ได้เยอะนะครับ ไปดูสไตล์กันบ้างนะครับ ก็ 2 ทีมนี้ค่อนข้างต่างกันมากๆเหมือนกันนะครับเวสต์แฮมเนี่ยคือทีมที่เล่น direct speed เร็วที่สุดในลีกนะครับ ง่ายๆก็คือเล่นบอลโด่งนั่นแหละครับ เยอะที่สุดเยอะกว่าเอเวอร์ตันอีกนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของลีกเลย ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นทีมอันดับ 4 นะครับ นับจากล่างเนี่ยก็ถือว่าเล่น direct เนี่ยน้อยมากๆ แต่ว่าในช่วงหลังนี้นะครับ ในช่วง 3 เกมที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป เราได้เห็นลูกสวนกลับเร็วของอาร์เซนอลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ครองบอลไว้กับตัวนานนะครับ พยายามที่จะเอาบอลขึ้นหน้าเนี่ยได้เร็วมากขึ้น มันก็เลยทำให้ผลงานของทีมเนี่ยเริ่มดีขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้ที่เคยเจอเกมอึดอัดเมื่อเล่นกับเวสต์แฮมเนี่ยเกมนี้มันจะแตกต่างออกไปแค่ไหนนะครับ ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งไปดูโซน control กันต่อนะครับ อย่างที่บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือทีมที่ครองบอลแล้วก็ control เกมเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ซึ่งช่วงหลังนี้ก็เริ่มพัฒนาในการเล่นเร็วเนี่ยดียิ่งขึ้น ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยโอ้โห เห็นได้ชัดเจนเลยว่าแทบจะตั้งรับอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเดาได้ไม่ยากนะครับเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะมาในแบบเดิมที่เขาเคยชนะอาร์เซนอลมา นั่นคือการตั้งรับให้เหนียวแน่น แล้วก็หาจังหวะสวนกลับ แล้วก็เล่นลูก set piece ที่อันตรายนะครับ ผมคิดว่ารูปเกมเนี่ยไม่น่าจะต่างจากเดิมมากมาย ก็ต้องรอลุ้นกันว่ามิเกลเตต้าจะทำยังไงนะครับในเกมนี้ ไปดู High Turnover กันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้แปลกมากนะครับอาร์เซนอลคือทีมที่ pressing แล้วดุที่สุดอันดับหนึ่งของลีกนะครับ ก็จะเห็นว่าการตัด High Turnover ได้นะครับ หรือว่าขึ้นไป pressing และตัดลูกได้และจบด้วยการยิงเนี่ยอาร์เซนอลเป็นอันดับหนึ่งของลีกในตอนนี้นะครับ สามารถทำได้ถึง 48 ครั้ง แต่ได้แค่ 3 ประตูเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นในเรื่องของการ pressing แล้วกันนะครับ ส่วนเวสต์แฮมเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นทีมอันดับสุดท้ายนะครับ ที่จะขึ้นไป pressing แล้วก็แย่งบอลได้ แล้วก็จบด้วยการยิง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลแล้วก็สถิติต่างๆ ต่อไปขอไปพูดถึงการวิเคราะห์กันบ้างนะครับ ขอเริ่มที่เวสต์แฮมก่อนแล้วกันนะครับ ในช่วงหลังนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเวสต์แฮมเนี่ยมีฟอร์มที่ค่อนข้างตกลงไปนะครับ 6 เกมหลังสุดของเวสต์แฮมเนี่ยไม่ชนะใครเลย ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้กับแมนยูไนเต็ด3-0 แต่ว่าเกมนี้นะครับผมไปดูย้อนหลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวสต์แฮมไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นนะครับ สกอร์เนี่ยมันอาจจะออกมา3-0 ก็จริง แต่ลูกที่แมนยูไนเต็ดได้ประตูเนี่ยเป็น 2 ลูกที่คานาโชยิงไปแล้วฉลับเข้าประตูไปนะครับ แล้วก็มีลูกแรกที่ฮอยลุนเนี่ยใช้ความสามารถตัวเองแล้วก็ยิงหน้ากรอบเขตโทษเข้าไป แต่เวสต์แฮมเนี่ยจริงๆเขาก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันนะครับ ชาร์ลอตโบเว่นเนี่ยหลุดเดี่ยวแต่ก็ยิงไม่เข้า แล้วก็มีหลายจังหวะมากๆที่มีโอกาสยิงเหน่งๆแล้วก็ยิงไม่เข้านะครับ สถิติหลังเกมนั้นเนี่ยแมนยูชนะ3-0 แต่ค่า XG แมนยูเนี่ย 0.8 เท่านั้น แต่เวสต์แฮมเนี่ยมีค่า XG อยู่ที่ 1.69 นะครับ และโอกาสยิงเนี่ยเวสต์แฮม 22 ครั้งแมนยูไนเต็ด 12 ครั้งเท่านั้นนะครับ เรียกว่าเวสต์แฮมเนี่ยไม่ได้เป็นรองแมนยูไนเต็ดขนาดนั้น เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ย 51-49 ใกล้เคียงกันมากๆ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเวสต์แฮมก็ไม่ได้เล่นแย่อะไรนะครับ เกมนี้เนี่ยผมคิดว่าแม่งไม่ใช่เป็นเกมที่ง่ายแน่นอนต่อให้ฟอร์มหลังๆของเวสต์แฮมเนี่ยค่อนข้างแย่ก็จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลแน่ๆนะครับ และยิ่งสถิติที่เจอกันในซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลแพ้ทั้ง2เกมนะครับ มันก็ยิ่งทำให้เห็นว่าความมั่นใจของเวสต์แฮมเนี่ยเขาเยอะขนาดไหน ผมเชื่อได้เลยว่าเกมนี้เล่นในบ้านเวสต์แฮมเนี่ยเขามาด้วยความมั่นใจแน่นอนว่าเขาจะชนะอาร์เซนอลได้อีก ส่วนคนที่น่าสงสารมากๆของอาร์เซนอลเวลาเจอเวสต์แฮมนะครับ นั่นคือดีแคลไลท์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมนี้การกลับมาเยือนถิ่นลอนดอนสเตเดียมเนี่ยไลท์จะได้รับการต้อนรับแบบไหนนะครับ ถึงจะกลับมาแล้วครั้งหนึ่งในฟุตบอลคาราบาวครับ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกมันน่าจะสำคัญมากกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การที่ไลท์เนี่ยย้ายออกมาแล้วแพ้เวสต์แฮมไปถึง2ครั้งเนี่ยมันน่าจะเป็นความกดดันเล็กๆสำหรับดีแคลไลท์ด้วย สุดท้ายก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าไลท์เนี่ยจะเรียกฟอร์มเก่งได้หรือเปล่า โดยรวมนะครับผมคิดว่าเวสต์แฮมเนี่ยต่อให้เขาฟอร์มไม่ดีในช่วงหลัง แล้วก็แพ้แมนยูไนเต็ดมา3-0 ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นทีมที่แย่หรือว่ามีผลงานที่ย่ำแย่อะไรขนาดนั้น การเล่นของเขาก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลอย่างแน่นอน มาฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ เกมนี้อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับของอาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้าซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เตต้าแพ้กับเดวิสมอยไปแล้ว 2 ครั้งนะครับในคาราบาวคัพและก็ในบ้านของอาร์เซนอลด้วย เกมนี้เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับที่จะล้างแค้นเวสต์แฮมได้ เราก็ไม่รู้ว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยได้รับบทเรียนอะไรไปบ้างใน 2 เกมที่ผ่านมานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับนั่นคือรูปเกมแม่งไม่ต่างกันเลยเวสต์แฮมเนี่ยมาตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับแล้วรอเล่นลูก set piece และรับได้ดีมากๆอาร์เซนอลเนี่ยได้แต่ครองบอลไปมานะครับหาโอกาสยิงแทบไม่ได้เลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่แตกต่างออกไปมากๆ ตอนที่อาร์เซนอลแพ้กับเวสต์แฮม0-2 ในบ้านนะครับเกมนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าแม่งเล่นไปต่อเวลาไปอีกสัก 20 นาทีก็ไม่สามารถยิงประตูได้ แต่หลังจากที่อาร์เซนอลเนี่ยกลับมาจากดูไบนะครับช่วงเข้าแคมป์เนี่ยชนะ 3 เกมติดต่อกัน 3 เกมนี้เราได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างมากๆนะครับ 1 คือการเล่นที่เร็วขึ้น 2 คือการเล่นลูกโต้กลับ ซึ่งช่วงที่อาร์เซนอลแพ้ 3 เกมติดต่อกันรวมถึงแพ้เวสต์แฮมเนี่ยเราไม่เห็นลูกแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการปรับจุดตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นในเกมรุกนะครับและก็ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ดีด้วยกับเวสต์แฮมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยอาร์เตต้าจะหาวิธีในการรับมือเวสต์แฮมได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังมองว่าช่วงนี้นะครับความมั่นใจที่เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้เนี่ยอาร์เซนอลก็ยังดูดีกว่าเวสต์แฮมนะครับต่อให้แพ้มาแล้ว2ครั้งในซีซั่นนี้ส่วนนักเตะอย่างดีแคลไลท์อย่างที่บอกไปว่าการเจอเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะกดดันมากๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นการไปเยือนเวสต์แฮมด้วยแล้วก็ในปีนี้ก็ยังไม่สามารถเอาชนะเวสต์แฮมได้เลยเหมือนกับว่าเจอเวสต์แฮมทีไรเนี่ยเขามักจะฟอร์มไม่ดีตลอดเลยก็หวังว่าเกมนี้จะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้รวมถึงการจัดทัพก็มีผลด้วยเช่นกันนะครับเราก็ไม่รู้ว่ากาเบรียลเชซุสจะได้ลงหรือเปล่านะครับรวมถึงแบ็กซ้ายจะเป็นยาคุบกิบิออหรือว่าโทมิยาสุถ้าเป็นโทมิเนี่ยก็ยังดูดีแล้วก็ดู น่าไว้ใจกว่ากิวิออนะครับส่วนตรงกลางตอนนี้ผมแทบจะไม่ห่วงนะครับจะเป็นจอจินโยลงคู่กับดีแคนไลท์หรือจะเป็นไลท์มาตินโอเดกาหรือคายอาเวตตอนนี้แทบจะลงตัวทั้งหมดและก็ด้านซ้ายทั้งทอสซาและก็มาติเนลลี่ก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีมากๆก็คิดว่ายังไงเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังดูดีกว่าและสามารถที่จะเอาชนะเวสต์แฮมได้เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ด้วยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปดูสกอร์ที่คาดของวูสกอร์เนี่ยให้อาร์เซนอลบุกมาเอาชนะไป3-1ส่วนตัวขอยืนตามวูสกอร์เลยแล้วกันนะครับผมก็ยังรู้สึกว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่าแล้วก็น่าจะพกความมั่นใจจากเกมที่แล้วและเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ส่วนเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงคิดว่าเกมนี้จะจบแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยขอให้เป็นเกมที่แฮปปี้สำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลและกันวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ